เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวโมเดลมาดาระนะครับ น่าจะมาดาระนะครับ พี่สั่งมาแต่ยังไม่ได้เปิดเลยนะฮะ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ มาดูกันครับว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรนะฮะ ไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ อื้อหือ ออกมาแล้ว เหมือนทำคลอด เหมือนรู้สึกเหมือนทำคลอดเด็กๆยังไงก็ไม่รู้อะนะ <laughs> โอเค มาดาระครับ มาดาระชัวร์เห็นหน้าแล้ว นี่ โห นี่ผมยังไม่เห็น งานข้างในนะ มาดาระจะมีสองหัวนะ เนี่ย มันมีสองหัวนะครับ ว้าว หูดูงานชุด โอ้โห งานชุดใช้ได้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตเข้ามาใกล้ๆนะ กลิ่นของใหม่เลยอ่ะ นี่เป็นร่างตอนปกตินะครับ มีแขน มีอะไรอีกไหม โอ้อันนี้เป็นร่างตอน ตอนไหนเนี่ย ตอนที่ไม่ได้เป็นสัมภเวสี ชึบ นี่ต่อหัวแล้ว อืม นี่ โอ้ มาดาระ อู้ผมชอบสัมภเวสีคืนชีพมากกว่า หล่อกว่า นี่เป็นอาวุธของเขานะครับ อืม พัดค่อนข้างยาวเนาะ ใช่ไหมเนี่ย พัดเอาหัวลงเหรอ นี่แฟนนารูโตะจริงหรือเปล่าฮะเนี่ย <laughs> เออ นี่แล้วก็เป็นไอตัวนี้นะครับ เหมือนของฮิดันเลยอะ เพื่อนๆว่าไหม เพราะแต่มันใส่ไงวะ อืม อืม สัมภเวสีคืนชีพนะฮะ เอาผมคุณพี่เขาไม่ขวางอาวุธอีก ขวางไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ ว้าว หล่อเท่คุณผู้ชม อ่ะ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ ที่เหลือเก็บ มีสองหน้านะ